สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับของเทอม2นะครับที่เราจะเรียนในเนื้อหาวิทยาศาสตร์นะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับหยิบหนังสือเรียนนะครับวิทยาศาสตร์เล่ม2นะครับของนักเรียนชั้นป .4 นะครับขึ้นมาเลยนะซึ่งด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นรูปนะครับเป็นสิงโตน้อยๆนะครับบทนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับมาดูบทแรกกันดีกว่าเนาะ บทแรกนะครับของเทอมที่2นะครับนั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับวัสดุและสสารนะครับในบทนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของวัสดุคืออะไรนะครับแล้วก็สสารคืออะไรในบทนี้เราจะมาเรียนนะครับในแต่ละหัวข้อกันนะครับทั้งถึงประเภทของวัสดุสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับแล้วก็เรื่องของสสารนะครับว่ามีกี่สถานะนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ใช้ในการวัดมวลและก็ปริมาตรนะครับของสสารมีอะไรบ้างวันนี้นะครับเราจะอยู่ในหัวข้อแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของประเภทนะครับของวัสดุนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราเห็นในภาพนะครับล้วนแล้วนะครับเป็นวัสดุนะครับที่นำมานะครับใช้ทำสิ่งของต่างๆนานานะครับที่อยู่รอบตัวของเรานะครับให้เหมาะสมและก็เหมาะต่อการใช้งานในแต่ละด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอันแรกนะครับไม้ดินยางพาราพลาสติกนะครับฝ้าย เส้นใยสังเคราะห์หิน โลหะต่างๆนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบนะครับที่เป็นวัสดุนะครับที่จะนำมาทำเป็นสิ่งของที่เอามาใช้งานกันนะครับทีนี้เราจะเข้าไปดูในคลิปนะครับพร้อมทั้งอธิบายประกอบนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเภทของวัสดุนะครับให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือตามครูนะครับในหน้าที่6ครับเรื่องของประเภทวัสดุนะครับมาดูชนิดแรกเลยครับที่เป็นวัสดุที่เราควรจะต้องรู้นะครับนั่นก็คือประเภทวัสดุนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ1คือโลหะนะครับ2เซรามิกนะครับแล้วก็3นะครับก็คือพอลิเมอร์นั่นเองนะครับนี่คือ3อย่างนะครับที่เป็นประเภทของวัสดุนะครับที่เราต้องเรียนในเนื้อหาบทนี้นะครับซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่6เป็นต้นไปนะครับ โลหะเราจะเคยเห็นบ่อยๆแล้วนะครับเช่นนะครับหม้อสแตนเลสนะครับเซรามิกก็คือพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับอะไรที่แบบว่ามันแตกได้ง่ายนะครับพอลิเมอร์นะครับก็เช่นอย่างเป็นพวกแบบว่าอะไรที่มันมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ทำให้มันมีสีสันนะครับเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าด้วยนะครับ มาดูชิ้นแรกครับก็คือวัตถุนะครับที่ทำจากวัสดุประเภทโลหะนะครับมีอะไรบ้างนะครับโลหะนะครับเป็นวัสดุที่ได้จากการถลุงแร่โลหะนะครับซึ่งโลหะจะมีอยู่หลายชนิดมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังกะสีนะครับตะกั่วเงินทองแดงนะครับ เป็นต้นเนาะซึ่งโลหะเนี่ยจะเป็นวัสดุที่นะครับมีความมันวาวนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานมากสามารถตีให้เป็นแผ่นนะครับเช่นทองคำเปลวอย่างนี้เป็นต้นนะครับให้ได้เห็นภาพหรือว่าดึงให้เป็นเส้นได้นะครับโลหะเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าแล้วก็นำความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งตัวอย่างนะครับวัตถุนะครับที่ทำมาจากวัสดุโลหะนะครับนั่นก็คือเข็มกลัดนะครับเข็มเย็บผ้าเนาะตะปูคลิปหนีบกระดาษแต่ต้องบอกก่อนนะครับคำว่าวัสดุกับวัตถุเนี่ยต่างกันวัสดุคือสิ่งต่างๆนานานะครับนะที่นำมาประกอบขึ้นมาเป็นวัตถุนะครับ ต่อไปนะครับวัสดุประเภทที่2นะครับนั่นก็คือเซรามิกนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างวัตถุนะครับแต่วัสดุอันที่2ก็คือเซรามิกนั่นเองเซรามิกคืออะไรนะครับอยู่ในหนังสือหน้าที่7นะครับเป็นวัสดุที่ได้จากการนำวัตถุดิบต่างๆนะครับเช่นดินเหนียวหินฟันม้าหินเขี้ยวหนุมานนะครับสองหินนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นหินแบบว่าใสๆเหมือนคริสตัลนะครับมาขึ้นรูปแล้วก็ผ่านความร้อนนะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับเซรามิกเนี่ยจะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแต่นะครับค่อนข้างเปราะง่ายนะครับและเซรามิกบางชนิดเนี่ยสามารถเป็นตัวนำความร้อนได้ดีเลยเหมือนกันนะครับเช่นแก้วกาแฟยกตัวอย่างวัตถุที่ทำมาจากเซรามิกนะครับมีอะไรบ้างถ้าอยู่ในสไลด์เรานะครับนั่นก็คือโอ่งมังกรนะครับเครื่องปั้นดินเผาแจกันแล้วก็แก้วน้ำที่เราทำการดื่มนะครับ วัสดุประเภทที่3นะครับนั่นก็คือโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติเช่นฝ้ายไม้ยางพารานะครับเส้นใยธรรมชาติและที่ได้จากการสังเคราะห์นะครับเช่นเส้นใยสังเคราะห์ยางสังเคราะห์นะครับพลาสติกเป็นต้นนะครับโพลิเมอร์เนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักที่เบานะครับทำให้มีสีสันได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้พูดง่ายๆคือมันไม่นำไฟฟ้ายกตัวอย่างวัตถุที่ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับยางลบก็คือทำมาจากยางพารานะครับผ้าเช็ดตัวก็ทำมาจากเส้นใยสังเคราะห์นะครับขวดพลาสติกทำมาจากเม็ดพลาสติกนะครับเก้าอี้ไม้ก็ทำมาจากไม้นะครับหรือว่าอะไรที่มันยกตัวอย่างที่เห็นภาพแล้วแบบว่าไม่นำไฟฟ้าก็คือด้ามที่จับนะครับเท้าเสียบนะครับที่เป็นปลั๊กนะครับนั่นแหละตัวจับเนี่ยทำมาจากโพลิเมอร์เพราะว่าเมื่อเราทำการจับเนี่ยแล้วก็เสียบเข้าปลั๊กเนี่ยไฟจะไม่ดูดเราเนื่องจากว่ามีตัวโพลิเมอร์ตัวนี้แหละนะครับที่ห่อหุ้มสายไฟเอาไว้ทำให้ไฟฟ้าไม่สามารถนะครับมาถึงเราได้เรียกว่าเป็นตัวที่ไม่นำไฟฟ้าหรือว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับแบบฝึกหัดหน้าแรกนะครับของวิทยาศาสตร์ป .4 เล่ม2นะครับซึ่งให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดนะครับที่มีรูปร่างสิงโตนะครับนะอยู่ด้านหน้าปกนะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่4ซึ่งเป็นหน้าแรกนะครับให้นักเรียนนะครับเขียนอธิบายนะครับตามในสไลด์ได้เลยนะครับเพราะว่าครูสรุปนะครับจากในหนังสือเนี่ยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะให้นักเรียนสามารถเขียนนะครับลงไปตามได้เลยนะครับว่าภาพแรกคืออะไรนะครับวัสดุภาพแรกก็คือโลหะ ทำมาจากวัสดุที่เป็นประเภทเหล็กนะครับสมบัติของโลหะก็คือโลหะเป็นวัสดุที่มีความแข็งทนทานมันวาวนอกจากนี้นะครับโลหะยังสามารถนำไฟฟ้าแล้วก็นำความร้อนได้นะครับโลหะเป็นวัสดุที่ได้มาจากการถลุงแร่โลหะเช่นเหล็กตะกั่วทองแดงสังกะสีเงินอลูมิเนียมสแตนเลสเป็นต้นนะครับตัวอย่างวัตถุที่ทำมาจากโลหะก็เช่นช้อนโลหะนะครับตัวอย่างให้เพิ่มเติมนอกเหนือจากในรูปภาพนะครับอันที่2เซรามิกทำมาจากนะครับวัสดุประเภทดินเหนียวนะครับ ก็คือสมบัติของเซรามิกเนี่ยนะครับเป็นวัสดุที่มีความแข็งแต่ค่อนข้างเปราะง่ายนะครับเซรามิกบางชนิดสามารถนำความร้อนได้เซรามิกเป็นวัสดุที่ทำมาจากการนำวัตถุดิบนะครับเช่นหินเขี้ยวหนุมานดินเหนียวหินฟันม้านะครับมาขึ้นรูปนะครับแล้วก็ผ่านความร้อนสูงๆเลยเพื่อให้เกิดความแข็งแรงยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างโอ่งมังกรหรือว่าจะเป็นแก้วน้ำที่เราทำการดื่มก็ได้นะครับอันที่3โพลิเมอร์นะครับ วัสดุชนิดนี้คือฝ้ายนะครับสมบัติของมันคืออะไรนะครับโพลิเมอร์เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะครับทำให้มีสีสันได้ง่ายและเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ก็คือเป็นตัวที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ โพลิเมอร์เป็นวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับเช่นฝ้ายไม้ยางพาราหรือได้มาจากการสังเคราะห์เช่นพลาสติกหรือว่ายางสังเคราะห์นะครับยางสังเคราะห์ก็คือคล้ายๆกับเป็นพวกยางรถยนต์ผสมไปอยู่ไปด้วยนะครับ วัตถุที่ทำมาจากโพลิเมอร์นอกเหนือจากนะครับอย่างนอกเหนือจากพลาสติกหรือว่าขวดน้ำแล้วนะครับก็ยังเป็นเสื้อได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับแบบฝึกหัดหน้าที่5นะครับ เรามีฝึกหัด ในคลิปนี้2แบบฝึกหัดหรือ2หน้านะครับก็คือหน้า4หน้า5หน้า5นะครับให้นักเรียนเนี่ยนำข้อความนะครับที่อยู่ใต้รูปภาพของแต่ละอันเนี่ยลงมาเติมให้ถูกต้องนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุประเภทไหนนะครับโลหะเซรามิกหรือโพลิเมอร์นะครับถ้าเกิดว่านักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนทำการขีดคำนั้นนะครับแล้วก็ลงมาเติมแต่ละช่องนะครับจะไม่ซ้ำกันนะครับมายกตัวอย่างอันแรกกันหมอนนี่คิดว่าน่าจะทำมาจากวัสดุประเภทไหนครับโพลิเมอร์นะครับแล้วก็ ติ๊กถูกนะครับติ๊กขีดตรงหมอนก่อนนะครับแล้วก็นำมาใส่นะครับคำว่าหมอนมาใส่เตาถ่านครับเป็นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุอะไรครับ ถูกต้องครับเซรามิกครับแล้วก็ทำเอาเขียนว่าเตาถ่านของเซรามิกตรงนี้แล้วก็ขีดไปขันเงินทำมาจากอะไรครับ โลหะถูกต้องครับขีดไปแล้วก็นำมาเขียนไม่ยากเนาะ นะครับให้นักเรียนเติมลงมาในช่องว่างนะครับนะคำละบรรทัดคำละบรรทัดนะครับโอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างมีความแข็งการนำไฟฟ้าหรือว่าอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมาเรียนกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะครับต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ